สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนตำรวจขี่นำขบวน วี ไอ พี โบกให้รถสวนหลบเจอสาวคนจริงไม่หลบเปิดกระจกเถียงเดือดเป็นคลิปที่มีการพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์กับเหตุการณ์ที่ตำรวจขี่นำขบวน วี ไอ พี ขับเปิดสวนเลนใหม่พร้อมโบกให้รถเลนสวนหลบไปก่อนจะพบเจอกับสาวคนจริงไม่หลบบีบแตรใส่จะใหญ่แค่ไหนก็ไม่หลบให้เพราะเข้าใจว่าตนเองขับมาถูกทางแล้วไม่จำเป็นต้องหลีกทางให้ตำรวจเป็นฝ่ายทำผิดกฎจราจรในชั่วโมงเร่งด่วนที่มีการจราจรหนาแน่นโดยในคลิปได้ปรากฏชัดเจนเป็นมอเตอร์ไซค์ของตำรวจสถานีตำรวจนครบาลมักกะสันขับนำขบวน วี ไอ พี บริเวณถนนกำแพงเพชรย่านเพชรบุรีซึ่งตำรวจก็ได้โบกมือให้รถในเลนสวนทุกคันหลบไปพร้อมขับสวนเลนย้อนขึ้นมาเปิดเลนใหม่ให้ขบวนรถ วี ไอ พี จากนั้นสาวใจเด็ดเจ้าของรถได้ขับต่อไปไม่หลบและได้เจอกับมอเตอร์ไซค์ของตำรวจอีกคันซึ่งก็ได้ยกมือโบกให้หลบซึ่งสาวคนจริงได้มีการเปิดกระจกพูดคุยกับตำรวจว่าทำไมต้องหลบเพราะขับมาถูกทางตามกฎจราจรเป็นทางรถวิ่งสวนกันได้ซึ่งตำรวจก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ว่าอะไรกำลังอำนวยการจราจรอยู่ในขณะที่การจราจรติดขัดแต่เมื่อตำรวจขับนำขบวน วี ไอ พี ก็มีรถคันอื่นๆของประชาชนขับตามน้ำมาเป็นจำนวนมากทำให้รถยิ่งติดขัดกว่าเดิมโดยจากคลิปดังกล่าวได้มีการแชร์ไปในวงกว้างพร้อมด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างมากมายตั้งคำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ